ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มีรอกมาโชว์อีกตัวหนึ่งครับ สั่งมาใหม่ เป็นรอกมือสองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตัวเบ้อเร่อเลย เป็น SS ห้าพัน นะครับ LBS นะครับ เบ้อเร่อเลย เป็นรอก เบรกสองระบบ เป็นแบบรอบฟรีจักรยาน มาแบบนี้นะครับ ตัวนี้สภาพมาสวยลื่น มีตำหนิ มานิดนึงครับตำหนินี่ตรงนี้มีรอย หนามทะเลกัดก่อนลงไปหน่อยเรียกตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นก็ ถือว่าโอเคครับ พร้อมใช้งาน ก็ลื่นครับมาลื่น แต่อยากจะแกะดูข้างใน ครับว่ามันเป็นยังไง ว่า จระบีเขา นานหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ จะแกะดูก่อน เผื่อจะได้ ชโลมจระบีใหม่นะครับถ้า ถ้าเขายัง แบบไม่ได้ใช้งานมานานแต่เขาอาจจะลื่นอยู่ก็จริง ก่อนที่เราจะนำไปใช้งานเราก็ต้อง เช็คดูก่อน ดู น็อตก็เหมือนจะยังไม่เคยคลาย ถ้าเจ้าของเดิมเขาคลายมันก็น่าจะ ไม่ตึงมือเท่าไหร่ จะลองเปิดเฉพาะฝาข้างดูครับว่ามันจะแกะออกได้ไหม เพื่อจะดูภายใน ห้องเครื่องเขา ไม่รู้จะแกะได้หรือเปล่านะอ่ะแกะได้ครับ โอเคครับ ลูกปืนเขาติดอยู่ตรงนี้ โอ้มีแหวนมีแหวนมีแหวน แหวนใส่ไว้ก่อนครับ ปืน อาจจะมีตีนยาง ตีนเหล็ก ปืนทำมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ตัวสำคัญถ้าเราใส่ไม่เข้า ก็อาจจะ ดูแล้วเขาก็มีการชโลมน้ำมันอยู่นะครับ เป็นตัวนี้ครับตัวกันกันหมุนกลับ ก็จระบีเขาก็ยังพอได้อยู่ แต่ก็ดูกลิ่น จากสัมผัสด้วยกลิ่นก็ <coughs> เหมือนเป็นเจระบีเก่านะครับ เป็นฟันทองเหลืองนะครับตัวนี้ ยกออกได้ไหมห้องนี้ <coughs> ถ้ายกออกได้อ๋อ ยกไม่ได้ ต้องคลายก่อนครับลืม <coughs> ลืมแกะขาย แกะขาเขาออกก่อนครับ เพื่อที่จะชโลมจระบีใหม่ อีกนิดหน่อยดูแล้วก็คงจะไม่เยอะ อันไหนพอเช็ดออกได้ก็จะเช็ดนะครับ แกะขาเขาก่อน เขาเกะกะ นะครับ โอ้โหดำเมี่ยม เดี๋ยวดูก่อน ชุดพวกนี้ก็น่าจะปกติแต่มีเข็ดแข็งๆ <coughs> มีเศษอะไรแข็งๆนะ ก็ ดูทางนี้ด้วย ฝาเปก ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตะปูนสวย แกนเบิ่มเทิม เฟืองหนามเบิ่มเทิม โอเคอยู่ ตรงนี้ลื่นอยู่ครับ อาจจะเหยาะน้ำมันลงนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะหาผ้าเช็ดก่อนนะครับเช็ดแล้วค่อย เพราะว่าผมจะไม่รื้อเยอะครับตัวนี้ดูแล้วไม่สกปรกมาก ก็ มาแกะรื้อให้ชม แค่คร่าวๆนะครับ ผมได้รื้อดูภายในแล้วครับ <coughs> เป็นอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะไม่ใช่ตลับลูกปืนนะครับตรงนี้ นี่ครับ จะเป็นบูท บูทพลาสติก แต่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็น ลูกปืนนะครับ ไม่รู้หล่นไปไหนแล้ว <laughs> อันนี้ลูกปืน ผมกะว่า ผมจะเอามาใส่แบบนี้นะครับ แต่มันหนาครับ อันนี้สี่มิลแล้วยังหนานะครับ คงจะไม่มีลูกปืนที่บางกว่านี้อีกแล้ว นะครับ คงจะไม่มีลูกปืนสามมิลสองมิล ใส่แล้วมันนูนขึ้นมาเยอะครับ แต่เบ้าพอดีนะครับ แต่แต่แต่สันทางนี้ มันโผล่มาเยอะพอ <coughs> เอาตัวนี้ใส่ ปุ๊บ เฟืองสองตัวนี้มันมันห่างออกจากกันไม่มันไม่ลงลึกนะครับ มันไม่ลึกครับ ก็สรุปมันจะใส่ไม่ได้ ใส่ได้ก็ดี ก็คงต้องใส่ บูทเขาตามปกตินะครับ <coughs> ผมก็คงจะรื้อดูแค่นี้นะครับ แค่แกะให้ดูภายในเฉยๆครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ดูไปเรื่อยกัน โอ้ลูกปืนอยู่นี่นะครับ ถ้าลูกปืนมันมากับตัวมันจะ มันจะเสมอ อันนี้นูนขึ้นมาเยอะนะครับ แสดงว่าเขาใส่มาไม่เหมือนกัน โอเคครับ อาจจะไม่ได้ล้างให้ดู ผมแค่แกะมาเช็ด แล้วก็ แกะให้ดูว่าภายในมันมีแค่ไหน มีอุปกรณ์แค่นี้นะครับ แต่ราคาค่าตัวเขาก็สูง พอสมควรนะครับ ผมก็จะทยอย ประกอบแล้วก็อัดจระบีนิดหน่อยนะครับ ก็เหยาะน้ำมัน แล้วก็นำไปใช้งานเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม